อย่าไปสถานที่เปลี่ยวเพียงลําพังฮะฮฮะะเล่นเกมลุ้นรับรางวัลของเล่นบัศจรรย์รอบคุณอยู่ว้าวของโปรดทั้งนั้นอ่ะฉันจะเล่นเฮ้ยฮะมัน เฮ้ออกอา้าวย้ยนอ่ออ้อยอดเยี่ยมฮะไม่อยากเชื่อเลยยินดีด้วยจนะ้าคุณได้รางวัลวา้าวเจ๋งไปเลยโปรดตามลูกสอนไปเพื่อรับรางวาัล ันมีเด็กหลงก้นอีกคนรับลายฉันนะอะไรนะมีเด็กหายตัวไปเพิ่มอีกนี่คือคนที่สามแล้วนะเหรอมันแย่มากหลักฐานใหม่เด็กทุกคนที่หายไปเล่นเกม เกมนี ok ้ต้องมีอะไรแน่แน่ไปเร็วเล่นเกมลุ้นรับรางวัลของเล่นมหัศจรรย์รอคุณอยู่อ๋อฉันเล่นเองเริ่มได้เฮ้เฮ้กจาเฮ้ออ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 ไม่นะตามไม่ทันแล้วเออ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  ว้าวเราขึ้นแล้วแต่ไม่ถังแล้วระวังฉันเต้นต่อเองเฮ้ยแบบยัฮ้ยเน้่ฮยฮฮยฮเ้เย ยินดีด้วยจ้าคุณทำลายสถิติโรดตามลูกศรไปเพื่อรับรางวัลมาเร็วไปเลยเดี๋ยวได้รางวัลใหญ่ง่ายเกินไปอืมเป็นกับดักแน่ฉันนึกออกแล้วฮะที่นี่โดบ้ ไปเร็วทางนี้ฮะจากรางวัลในที่เปลี่ยวแบบนี้เชียวมีคนง่ออีกคนไม่มีใครเลยมีคนล่อลวงเด็กๆไปที่เปลี่ยวเพื่อรับรางวัลจากเกมมันอาจจะอยู่ใกล้ๆระวังด้วยนะ ว้าวแรงวันมากมายฮะ

เห็นไหมรับไปเฮ้ยเมนยังฮะระเบิดเมนของฉันได้ผลสินะอีกหน่อยเป็นไงมันได้ผลจริงๆรับไปเล้ ที่หายไปทั้งหมดอยู่ที่นี่อำเภอลดอปลอดภัยแล้วอย่าไปที่เปลี่ยวคนเดียวอีกเลยเราจะไม่ทำอีกแล้วช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับอำเภอลบรดอนเด็กๆอย่าไปสถานที่ที่เปลี่ยวตามลำพังมักจะมีอันตรายมากมายในที่ที่เปลี่ยวเพราะรอบๆมีคนน้อยมาก ถ้าคนไม่ดีก่อเรื่องไม่ดีการช่วยเหลือก็จะยากโปรดจำให้ขึ้นใจเลย